สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าด้วยเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูค่ะ ID Line ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันจันทร์ที่ 31 มกราคม พศ 2565 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอาทิตย์ Tower นะคะ Tower ช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะนะ รวมถึงนะคะ คนวันอาทิตย์บางครั้งเป็นคนที่เรียกว่าผงผางนะ อารมณ์ร้อนใจร้อนพูดจาตรงเสียงดังขี้เอะอะโวยวายด้วยนะคะ วันนี้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปากเสียงกัน การมีปัญหาหรือว่ามีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ รวมถึง Tower เนี่ยมักจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วยนะ เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ท้องร่วงท้องเสียปวดท้องโรคกระเพาะนะคะ แก๊สในลำไส้แก๊สในท้องเยอะนะคะนะ แก๊สลมในท้องค่อนข้างจะเยอะนะคะ วันนี้คนวันอาทิตย์ทานน้ำเยอะๆนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ การลื่นการหกล้มการตกบันไดตกจากที่สูงนะคะ10 ดาบนะคะ ดูเหมือนคนวันอาทิตย์จะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพค่อนข้างจะเยอะนะ เรียกว่าปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ วันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะ หรือบางคนมีดวงของการได้โยกย้ายนะคะ การโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานนะคะ หรือในองค์กรในหน่วยงานอาจจะมีในเรื่องของการปรับแผนการปรับเปลี่ยนนะคะ ระบบแผนงานนะคะ สิ่งต่างๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะทำให้แบบอาจจะไม่เป็นที่ถูกใจเราสักเท่าไหร่นะคะ รวมถึงนะคะ วันนี้ตัวเลขเอกสารก็ต้องดูให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ ดูเหมือนคนวันอาทิตย์วันนี้ราชินีดาบเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ ต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางต้องควบคุมต้อง control ต้องดูแลเองนะคะ อาจจะต้องรื้อค้นเอาเอกสารเก่าๆนะคะนะเอางานเก่าๆขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาแก้ไขใหม่ด้วยนะคะ การเงินนะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์มีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินนะคะ ในวันนี้นะ เรียกว่ารายรับไม่ค่อยจะพอกับรายจ่ายเลยนะคะ พึ่งพาอาศัยใครไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าลำแข้งลำขาของตัวเองล้วนๆเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน อย่าใส่อารมณ์ต่อกันนะคะ เดี๋ยวเรื่องราวเล็กๆมันจะบานปลายใหญ่โตนะ บางคู่บางคนอาจจะแบบต้องแบบเฮ้ยอยู่กันคนละบ้านก่อนไหมอะไรแบบนี้นะคะ Tower 10 ดาบมันเป็นในเรื่องของการ การแยกห่างจากกันการเลิกราหย่าร้างเกิดจากกันอาจจะมีเกิดขึ้นในวันนี้เพราะฉะนั้นให้หลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะคารมนะคะหรือว่ามีอารมณ์ต่อกันนะคะให้ใจเย็นๆก็แล้วกันนะส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่ายังโสดสนิทค่ะสุขภาพเหมือนที่บอกนะคะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะบทสรุปของไพ่นะคะคนวันอาทิตย์ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะเรียกว่าจะมีในเรื่องของทุกขลาภนะได้มาก้อนใหญ่ก็หมดไปก้อนใหญ่นะคะต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินต้องสะสางต้องจัดการนะคะหรือบางคนอาจจะอยากจะได้เงินสักก้อนนึงเนาะไปต่อเติมบ้านนะคะต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยต่อเติมกิจการร้านค้าก็ได้ด้วยนะคะรวมถึง Tower 10 ดาบเนี่ย ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานรับเหมางานก่อสร้างงานขายประกันนะคะงานทุบตึกงานสร้างบ้านนะคะงานเกี่ยวข้องกับปิโตรเลียมนะคะน้ำมันแก๊สน้ำมันนะคะหรืองานเกี่ยวข้องกับ งาน เขาเรียกว่าอะไรล่ะขายหีบศพอันเนี้ยนะงานมูลนิธิอันเนี้ยถูกโฉลกกับดวงของตัวท่านนะคะเรียกว่าจะไม่มีผลบางคนอาจจะค้าขายของมือสองก็ได้นะหรือใครบางคนนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการปลูกการสร้างบ้านนั่นเองนะคะในช่วงนี้นะก็เรียกว่าอย่าเพิ่งวิตกกังวลนะคะในคำพยากรณ์มากเกินไปนะคะคำพยากรณ์เราอ่านแบบรวมๆนะคะเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะโดยการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะนะหรือทำบุญกับโลงศพทำบุญกับคนตายนะคะทำบุญโดยการเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการล้างป่าช้าลองดูนะที่ไหนก็มีการล้างป่าช้ากันนะคะคนวันอาทิตย์นะเรียกว่าถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญตรงนี้เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองมากเลยทีเดียวนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากคนตายตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข6มีเลข0มีเลข1และเลข0นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะใครที่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำแท้งนะคะอย่าลืมหมั่นไปทำบุญให้กับน้องเขาบ่อยๆด้วยนะคะไม่ว่าตัวเราจะเป็นผู้กระทำหรือว่าเป็นผู้ที่รับรู้นะคะ ต่อไปมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ คนวันจันทร์ไพ่ Temperance การติดต่อการสื่อสารการพูดคุยการเจรจานะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะแต่ Temperance เป็นไพ่ที่ดีนะถ้ามีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะคิงดาบนะคะเรียกว่าคนวันจันทร์นะเป็นคนที่ใจเด็ดนะคะนะพร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะการงานวันนี้เรียกว่าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาสิ่งต่างๆเลยนะคะเรียกว่า Temperance กับไพ่คิงดาบเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะอาจจะได้รับงานมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญให้เราต้องรับผิดชอบนะคะแต่5ดาบขึ้นมานี่ระมัดระวังนิดนึงนะคะอาจจะทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจหัวหน้างานเข้านะคะเรียกว่า5ดาบอาจจะมีในเรื่องของงานแข่งขันงานหัวงานประมูลเกิดขึ้นซึ่งเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะคะนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการยื่นซองนะคะหรือใครบางคนนะคะมีดวงของการได้ปรับเปลี่ยนนะคะนะปรับเปลี่ยนโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะในวันนี้5ดาบก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะเรียกว่าไม่ว่าจะทำงานอะไรนะคะเราต้องพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างนะคะอย่าทิฐิอย่าอีโก้สูงอย่าเอาแต่ใจมากจนเกินไปนะคะใครที่มา บอกมากล่าวมาเตือนมาแนะนำอะไรเรานะคะ เราต้องรับฟังนะคะ เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองจะดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยคนวันจันทร์นะเรียกว่าการเงินตึงมือเหมือนกันนะคะ แต่ในวันนี้การเงินยังเอาตัวรอดได้นะ แต่เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนั่นเองนะคะ เรียกว่าการเงินหมุนเวียนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันยังคาราคาซังอยู่ค่ะรักรักเลิกเลิกยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ายังโสดอยู่นะ หรือใครที่แบบอาจจะเป็นแค่คนคุยนะคะ เรียกว่าสถานะก็ยังไม่ชัดเจนนะคะนะใครที่กำลังคุยกันอยู่คบหาศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการถูกกีดกันจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรอบข้างนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันจันทร์นะระมัดระวังในเรื่องของการเดินการทรงตัวอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ น้ำในหูไม่เข้ากันนะคะ ระบบน้ำในร่างกาย บางคนมีปัญหาในเรื่องของไตกระเพาะปัสสาวะด้วยนะทานน้ำเยอะๆนะคะ หรือบางคนมักจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นเหน็บชาการเป็นตะคริวอะนะคะ บทสรุปของไพ่พระสังฆราชนะคะไพ่พระสังฆราชนี่เรียกว่าต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมที่จะพัฒนานะคะ ความสามารถของตัวเองนะคะนะต้องเรียนรู้ให้ทันกับ เรียกว่าปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะคะ รวมถึงไพ่พระสังฆราชเนี่ยเรียกว่าเดินทางไปไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ บางคนอาจจะมีดวงของการเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับสถานที่หน่วยงานราชการอาจจะมีในเรื่องของคดีความเข้ามาด้วยนะคะยังไงก็รอบคอบนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ สลับไปสลับมาให้ดีนะคะ หรือว่าตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข 4 มีเลข 1 มีเลข 5 และเลข 5 นะคะคนวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ คนวันอังคารสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าการงานมีความมั่นคงดีนะคะ จะได้รับข่าวดี บางคนใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศสถานที่ทำงานนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเปิดกิจการร้านค้าในบ้านนะคะนะค้าขายของชำนะคะนะค้าขายอาหารตามสั่งนะคะ หรือว่าขายน้ำขายกาแฟหน้าบ้านนั่นเองนะคะสี่ไม้เท้าการงานดีค่ะ Judgment นะคะจะได้รับข่าวดีจะมีปาฏิหาริย์เข้ามานะคะ รวมถึง Judgment เนี่ยมีความดวงดีมีความโชคดีเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าใครที่มีความเหนื่อยนะคะ มีความลำบากมานะ Judgment ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะคะ ถ้าคุณทำดีคุณมีดวงของการหลุดพ้นรอดพ้นนะ แต่ถ้าคุณทำผิดทำไม่ดีนี่เรียกว่าอาจจะต้องรับผลกรรมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น Judgment ขึ้นมานะคะ เรียกว่าจะมีปาฏิหาริย์สิ่งที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอนะคะนะ รวมถึง Judgment นะคนวันอังคารวางแผนอะไรไม่ค่อยจะได้นะ มันปรับเปลี่ยนมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เก้าดาบนะคะ ช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับด้วยนะ เครียดกับงานนะคะ เครียดกับปัญหานะคะเก้าดาบนี่นอนฝันร้าย นอนฝันไม่ดี นอนหลับหลับตื่นตื่นนะ ใครที่มีในเรื่องของการบนบานอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนนะคะ ดูเหมือนจะมีในเรื่องของการติดสินบนเกิดขึ้นด้วยนะคะ การงานก็ต้องดูให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ หรือบางคนนะเรียกว่าอาจจะได้รับงานโครงการใหญ่ๆแบบฟุกๆเข้ามานะคะ มีงานฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงนี้การเงินนะคะ เรียกว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะ แต่ส่วนใหญ่คนวันอังคารโชคลาภจะมากับงานมากกว่านะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะ หมอฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันมาเริ่มต้นใหม่กันนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยเรียกว่ามีดวงของการพบรักนะ เรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปุ๊บถูกใจปั๊บเลยทีเดียวนะคะ สุขภาพคนวันอังคารนะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาความดันและไมเกรนนะคะ หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนะคะ หรือตัวเราเองอาจจะต้องมีเหตุให้ล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ นอนพักรักษาตัวนั่นเองนะคะ Judgment ขึ้นมาอีกแล้วนะ บทสรุปของไพ่ Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะคะนะ เพราะฉะนั้นทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ทำผิดทำไม่ดีนะคะ จะต้องรับโทษนะ แต่ถ้าคุณทำผิด คุณทำถูกนะคะ คุณทำดีนะคะ คุณมีดวงของการหลุดพ้นหลุดรอดพ้นแน่นอนนะคะ ยิ่งถ้าใครมีในเรื่องของคดีความนะ ถ้าเราไม่ได้ทำผิดนะคะ คุณรอดพ้นนะ Judgment นี่ศาลตัดสินศาลสุดท้ายแล้วนะคะนะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะถูกปลดปล่อยนะคะ ได้รับอิสรภาพนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่เลข4 เลข4 เลข0 เลข9 และเลข0นะคะ คนวันอังคารหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับโลงศพนะคะ ทำบุญกับสภากาชาดไทยนะ หรือทำบุญในเรื่องของการล้างป่าช้านะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้างนะ คนวันพุธจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันพุธ The World เลยนะคะ The World นี่เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ มีความโชคดี มีความดวงดีเกิดขึ้นนะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือบางคนนะ มีดวงของการได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของเอกสารวีซ่า หนังสือเดินทาง การสัมภาษณ์งานนะคะ การสอบการบรรจุงานนะคะ เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะ หรือบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ ราชินีถ้วยเป็นไพ่ของการรอคอย ความรอบคอบ ความใจเย็นนั่นเองนะคะ ดูเหมือนช่วงนี้คนวันพุธกำลังคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานะคะ อาจจะกำลังคิดถึงนะคะอะไรที่มันผ่านไปแล้ว หรือว่าอะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าด้วยนะ ไพ่เดทนะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ มีดวงของการได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ หรือตัวเราเองนะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะรวมถึงไพ่เดทเนี่ยมันจะมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาววันพุธนะ เรียกว่าจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนะคะ เรียกว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเราต้องพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะ เรียกว่าต้องพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่มีคำว่าสายจนเกินไปนะคะ คนวันพุธนะ บางครั้งอาจจะมีบ้างรู้สึกท้อแท้รู้สึกเหนื่อยกับปัญหานะคะ สร้างพลังบวกสร้างกำลังใจให้กับตัวเองเอาไว้นะคะ คนที่รักเราเป็นห่วงเรารอบข้างยังมีค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยคนวันพุธนะเรียกว่า มีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ The World มีโชคนะ มีโชค มีความดวงดี มีความโชคดีเข้ามานะคะ ตัวเล็กจากคนตายจะให้โชคนะคะ เรียกว่าการเงินนะ คนวันพุธหนี้สินอีลุงตุงนางเหมือนกันนะ แต่หมอฟ้ามองว่าเคลียร์ได้จัดการได้นะคะ รวมถึงดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักนะคะ จากคุณพ่อจากคุณแม่จากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วหมอฟ้ามองว่าเป็นความรักที่ดีนะ ได้คู่ครองคนรักที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดหมอฟ้าว่ามีดวงของการได้พบรักนะคะ ได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะได้พบรักได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะ ได้พบรักกับคนที่เขามีตำหนินะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนั่นเองนะคะ สุขภาพคนวันพุธใครที่มีโรคประจำตัวอยู่หันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากขึ้นให้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะโรคเก่าๆที่เราเคยเป็นมานะ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของมดลูกนะคะนะ หรือบางคนน่ะอาจจะมีในเรื่องของโรคประจำตัวที่ต้องกินยาทานยาพบแพทย์พบหมออยู่เป็นประจำนะคะนะ เรียกว่าโรคประจำตัวนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ Magician คนวันพุธเอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลารวมถึงคนวันพุธนี้เรียกว่าเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะ Magician บางคนเป็นนักพูดนักบรรยายนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของนักวิชาการนะคะ เป็นจิตแพทย์นะคะนะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นหมอดูก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนวันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าให้ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณนะคะ ขอพรจากพระแม่กาลีนะคะ เรียกว่าปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆ ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูนะคะ คนที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข1มีเลข0มีเลข3และเลข1นะคะสำหรับคนวันพุธนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสได้ไพ่ Magician นะ Magician เนี่ยจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ Magician เนี่ยเรียกว่าจะโดดเด่นในเรื่องของคำพูดแล้วก็สติปัญญานะคะ รวมถึงคนวันพฤหัสเรียกว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ มีดวงของการเดินทางชีพจรรองเท้าเหมือนกันนะ เดินทางไปติดต่องานไปประสานงานนะคะ เดินทางไปเป็นเรียกว่า Magician เนี่ยอ่านได้ถึงนักพูดนักบรรยายนะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของนักวิชาการด้วยนะคะ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะนะ ลงทุนทำไร่ทำสวนเล่นหุ้นนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมให้กับตัวเอง ใครที่มีงานประจำอยู่แล้วเรียกว่าหน้าที่การงานมั่นคงดีนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ การเงินเรียกว่าคนวันพฤหัสนะมีความดวงดีมีความโชคดีนะคะ9เหรียญเนี่ยจะมีในเรื่องของการเงินที่ดีเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเงินปันผลเงินโบนัสนะคะเงินแต๊ะเอียนะคะหรือเงินจากการเล่นหุ้นนะคะนะเงินจากการเสี่ยงโชคก็มีด้วยนะคะนะตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะห่างเหินหมางเมินกันไปบ้างด้วยภาระด้วยหน้าที่นั่นเองนะคะส่วนคนโสดนะบางครั้งก็มีนะเงียบๆเหงาๆหงอยๆนะคะแต่คนโสดดูเป็นคนที่มีเสน่ห์กับคนรอบข้างนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีนะคนที่เขาแบบแอบมองแอบชอบเราอยู่นะคะสุขภาพของคนวันพฤหัสใครที่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะเรียกว่าจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ6เหรียญนะคนวันพฤหัสเรียกว่าเป็นคนใจดีใจบุญนะคะมีน้ำใจนะคะชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะสิ่งนั้นเราก็จะได้คืนกลับมาด้วยเช่นกันนะคะ6เหรียญเนี่ยเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้กลับนะคะรวมถึง6เหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของเงินหมุนด้วยนะวันนี้อาจจะมีคนมาหยิบมายืมเงินของตัวท่านได้นะหรือตัวท่านเองอาจจะมีเหตุให้ต้องไปหยิบไปยืมเงินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข1มีเลข1มีเลข9และเลข6นะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะคะ คนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์9ถ้วยกินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ9ถ้วยเนี่ยยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะคนวันศุกร์นะ1ดาบวันนี้ดูเหมือนจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลงมือทำนะคะ1ดาบเนี่ยเรียกว่าต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะสู้แล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะเรียกว่าชัยชนะไม่ได้ได้มาแบบง่ายดายเลยนะคะ5ถ้วยนะคะอย่ามัวอยู่กับความวิตกกังวลนะคะอย่ามัวอยู่กับความน้อยใจนะคะคนวันศุกร์เป็นคนที่ชอบคิดถึงอะไรที่มันผ่านมาแล้วอ่ะคิดถึงเรื่องราวในอดีตนะคะนะคิดถึงใครบางคนที่จากไปแล้วนะคะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆที่เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้นะคะเพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบันมองไปถึงอนาคตนะคะเรียกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมีบ้างความวิตกกังวลนะคนวันศุกร์นะคะเรียกว่ากังวลว่าเอ๊ะจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินพอไหมจะใช้พอไหมจะเอาตรงไหนมาก่อนดีนะคะมีความกังวลอยู่บ้างแต่ถามว่ารอดไหมเอาตัวรอดได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะมีบ้างน้อยใจกันงอนกันนะคะไม่เข้าใจกันลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะบางคู่บางคนก็อาจจะมีในเรื่องของความรักที่เป็นความลับด้วยนะคะระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนด้วยนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าน่าจะโสดไม่สนิทนะบางคนยังรอคอยแฟนเก่ายังรอคอยความรักครั้งเก่าๆหรือบางคนมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันด้วยนะคะสุขภาพคนวันศุกร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่นะคะตึงๆช่วงต้นคอนะคะวันนี้5ถ้วยขึ้นมานะคนวันศุกร์อาจจะได้รับข่าวร้ายนะคะข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ5ถ้วยอีกเหมือนกันนะวันนี้เรียกว่าจะได้รับข่าวไม่ดีเลยนะคะคนวันศุกร์นะเรียกว่าต้องทำใจนะคะนะทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ว่าจะได้รับข่าวอะไรในวันนี้นะคะขอให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะหนักแน่นนะคะแล้วคุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากคนตายนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่ มีเลข9มีเลข1มีเลข5และเลข5นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะ มาดูนะคะ คนวันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างคิงเหรียญเลยนะคะ คนวันเสาร์นี้ดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะ รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนั่นเองนะคะ สองไม้เท้านะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลด้วยนะคะนะรวมถึง2ไม้เท้านะอาจจะมีในเรื่องของงานเซลล์งานค้าขายนะคะ ในโลกออนไลน์ บางคนติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะกำลังมองในเรื่องของธุรกิจนะคะ ตัวใหม่นะคะ การหารายได้เสริมนะคะ แต่ไม่ว่าจะทำอะไรควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษาด้วยนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ต้องศึกษาหาวิชาความรู้อยู่ตลอดเวลานะ ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาตำรับตำราหรือจากโลกออนไลน์นะคะ รวมถึงเด็กถือถ้วยเนี่ยจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่รอคอยสิ่งที่คิดและหวังเอาไว้จะประสบผลสำเร็จนะคะ เด็กถือถ้วยมีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารด้วยนะคะ รวมถึงชาววันเสาร์เด็กถือถ้วยนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคนวันเสาร์เอาตัวรอดได้นะ การเงินหาเงินเก่งนะคะ เรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ แต่ใครบางคนการเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับการเรียนรู้การซื้อหนังสือหนังหาตำรับตำราการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ ถึงบางคนบางคู่จะห่างไกลกันนะ แต่หมอฟ้ามองว่าไม่ขาดการติดต่อต่อกันนะคะ คนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรักเหมือนกันนะคะ ได้พบรักในโลกออนไลน์ค่ะ สุขภาพนะคะ คนวันเสาร์นะเป็นคนที่กินเก่งทานเก่งนะ ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะเด็กถือไม้เท้าเห็นไหมบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ จะได้รับข่าวดีค่ะนะอาจจะได้รับข่าวดีจากลูกจากหลานนะคะ รวมถึงเด็กถือไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการติดต่องานการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การได้ทำสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ บอกไปแล้วนะ ตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข5มีเลข2มีเลข0และเลข1นะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ